สาวๆรู้ไหมครับว่าผู้ชายจะทิ้งผู้หญิง สาม ประเภทนี้ครับ ประเภทแรกนะครับคือผู้หญิงที่วิ่งไล่ตามผู้ชายครับเพราะว่าสัญชาตญาณผู้ชายนะฮะเขาถูกออกแบบมาให้เป็นผู้ไล่ล่าครับทีนี้ถ้าคุณวิ่งไล่ตามสมมตินะคุณเป็นคนที่ทำแทนเขาทั้งหมดเลย เป็นคนวิ่งไล่จีบเขาเป็นคนที่เปย์เขาเวลากินข้าวคุณก็จ่ายเงินให้เขาเนี่ยพวกเนี้ยเขาจะรู้สึกไม่ challenge และมันจะทำให้เขาเนี่ยหมดความสนใจในตัวคุณ แบบที่สองนะครับคือคนที่มีอารมณ์ insecure ครับก็คืออารมณ์ที่ไม่มั่นคงพูดง่ายๆคือมีภาวะที่เกาะติดผู้ชายมากๆ ต้องการความรักตลอดเวลาต้องการคำชมตลอดเวลาอยู่ด้วยตลอดเวลาพอเกาะติดมากเกินไปนะครับจะทำให้อีกฝ่ายเขาเกิดความอึดอัดครับพออึดอัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการถอยห่างเกิดขึ้นได้ครับแต่ข้อสามนะครับสำคัญสุดก็คือรักผู้ชายมากกว่ารักตัวเอง จะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อคุณรักผู้ชายมากกว่าตัวเอง คุณจะทำทุกอย่างเพื่อเขาจนคุณจะลดขอบเขตตัวเองลง ลดมาตรฐานตัวเองลงเขาก็จะแบบว่าล้ำเส้นคุณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อย่างเช่นนะครับการเกรงใจเขามากกว่าเกรงใจตัวเองครับบางสิ่งที่เขาขอมาทำมาแต่จริงๆคุณไม่ชอบคุณไม่อยากทำเนี่ยถามจริงทำไมคุณไม่เกรงใจตัวเองบ้างใครอยากเป็นผู้หญิงเลอค่าที่ทำให้ผู้ชายวิ่งไล่ตามและปรารถนานะครับคุณต้องมาเจอกันในคอร์ส Love Attraction ครับรักครั้งใหม่วัยสี่สิบ plus ซึ่งอันนี้จะสอนลงลึกเกี่ยวกับการเป็นผู้หญิงเลอค่าเลยปู mindset ของคุณใหม่หมดเลย แล้วมาเจอกันในคอร์สนะครับ